นี่ครับเพื่อนๆน้องๆตอนนี้พี่เซนเอกเพาะปลาไว้เยอะเลยเห็นไหมครับนี่เพาะปลาไว้หลายบ่อจับเลยเห็นไหมหันไปดูดิเพาะปลาไว้หลายบ่อจับเลยก็เดี๋ยวเราจะไปช้อนไลกันนะครับแล้ววันนี้พี่เซนเอกได้ item มาใหม่เว้ยในการไปช้อนไลนี่ทุกคน นี่เป็นด้ามสวิงอย่างดีเลย สวยป่ะเนี่ย ตัวนี้ยาวหกเมตรนะหดแล้วเหลือแค่นี้ดูดิดูความเท่ของมันดิ เอามาโชว์เออใครสายฟาร์มปลากัดนะทำปลากัดมันต้องมีเทพๆนี้เว้ยนี่เอาไปช้อนนี่หมุนนี้ นี่เอาไปเป็นด้ามสวิงอันนี้เป็นด้ามไฟเบอร์นะแล้วเบาอ่ะโคตรเบาอ่ะดูดิเนี่ยยืดเห็นไหมเนี่ย ดาช้อนนะโอ้โหนี่สบายเลยอยากได้อยากได้ให้มันยาวอีกเราก็หมุนนี่หมุนนี่ นี่ อันนี้ยาวหกเมตรนะนี่อย่างนี้เลยแล้วแข็งแรงนะตัวนี้ดูดินี่เห็นป่ะ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยอยากได้ให้ยาวอีกหมุนอีกตัวนี้ยาวหกเมตร เอามาโชว์เอามาอวดกันโหได้ของสวยของดีนะเซียนเอกก็ต้องบอกต่ออ่ะเบาด้วย ไม่หนักด้วย เมื่อก่อนเคยใช้ด้ามสแตนเลสมันหนักไงอันนี้เบาเบากว่าเยอะเลยอะแล้วแข็งแรงด้วยดูดิเห็นไหม นี่ยังไม่สุดนะยังเหลืออีกหลายข้อเลยแต่มันจะยาวไปให้ดูดิ นี่ นี่มาช้อนไหลโอ้โหเนี่ยไปช้อนไหลแดงนะทุกคนโคตรดีอ่ะอ่ะมา นี่แล้วก็หดอย่างนี้หดกลับ หดกลับมาดูใกล้ มานี่หดกลับ หดกลับแล้วเราก็หมุนกลับงี้แหมหมุนล็อกงี้ นี่เห็นไหมดูเห็นไหม มา นี่หมุน มันจะมีเกลียวอย่างงี้เห็นไหมนี่เราก็หมุน แล้วล็อกละนี่นั่นละนี่ เห็นไหมเวลายืดใช้นะถ้าเอาไปด้ามทำเป็นด้ามสวิงนะยืดจากโคนท่อนโคนเข้าไปออกไปมันจะอันนี้ปลายไปยืดที่หลังถ้าเราไม่ต้องการยาวจริงปลายไม่ต้องไปยืดนะเพราะปลายมันก็ท่อเล็กไงมันจะอ่อนหน่อยเราก็ยืดจากเนี่ย ท่อนโคนเนี่ยท่อนไหล ตามนานะตามคลองนะโอ้โหโคตรดีอะตัวนี้นะครับนี่ นี่เพื่อนๆสนใจนะเดี๋ยวเซนเอกปักปากกาไว้ให้ มันต้องมีอ่ะคนที่เลี้ยงปลากัดนะมันต้องมีด้ามสวิงสวยๆเป็น item แล้วมันเบาเบาจริงแบบเบาเลยอ่ะอันนี้เบาเลยแล้วแข็งแรงด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวพี่เซนเอกปักปากกาไว้ให้ด้านล่างนะครับ